สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ มาอัปเกรดนะครับตัว เซ็นเซอร์เท้านะฮะ byd atto 3 นะครับของเดิมเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เราอัปเกรดใส่เซ็นเซอร์เท้าเพิ่มได้นะฮะตัวนี้ติดตั้งแบบ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับใช้ fuse tap นะครับตัวนี้นะครับโอเคครับเริ่มเลยครับ เนี่ยครับ แหย่เท้าไปทีเดียวนะครับเป็น motion sensor นะครับ ทั้งเปิดทั้งปิดได้นะฮะตัวนี้ ทำงานเฉพาะตอนดับเครื่องนะครับตอนสตาร์ทรถไม่ทำงานนะฮะเป็นระบบ safety นะครับ แม่นยำทีเดียวเลยนะตัวนี้ แม่นยำนะครับ สวิตช์เดิมเลยใช้งานได้ปกติเลยนะฮะรีโมทได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เซ็นเซอร์เท้าจะติดไว้ตรงกลางนะครับตัวนี้นะฮะ เปิดปิดได้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้ครับสวัสดีครับ